โล
อ๋อ นี่ยังไม่ถึงที่พักใช่ไหม
ยังก็ถึงบอกว่าเราซวยเลยแม่ก็เซ็ง
ชมเมือง Sapporo นะครับ
ปกติมากี่ครั้งก็เจอเราพักละแวกนี้หมดเพราะมันทุได้ทุกซอย
ชมเมือง Sapporo โอ้มันขึ้นสูงกันนะเนี่ย
แม่งที่นั่งมีฮีเตอร์ด้วย
ไหน
ร้อนตูดเลย
อากาศมันเย็นไง
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
พี่ทีไปยืนถ่ายดิอยากยืน ผมไม่ยืนเนี่ย
ขาสั่น
อ่า
เขาไม่ยืนถ่ายดิ
อย่าอยากโคงเคงนักหนา
ฮะ
ไม่เหยื่อไม่มันล็อกไว้แล้ว
เขาล็อกอินไว้แล้ว
รู้ล็อกไปแล้วเคนต้องโยกเด็ มันก็โยกเห็นไหมเนี่ย
ขาสั่น
ทำเป็นเล่น
นี่นี่ยังไม่ถึงจุดสูงสุดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปสูงสุดนะ
ขาสั่นเดี๋ยวขอนั่งลงก่อนได้ไหม ชีวิต เดี๋ยวผมผมนั่ง ไม่ไหว ขาสั่น
พร้อมเลยเหรอ บอกแล้วว่าอย่าพาเด็กมาที่สูง
ขอนั่งก่อน
เด็กกลัวที่สูง
มันก็สูงเกิน
เด็กกลัวที่สูง
ชีวิต
อย่าฉี่ราด
เอ้ย
ทำฉี่ราดเด้อ
นั่งชิงช้าสวรรค์นะครับ
มันถ่ายรูปไม่ค่อยสวยเท่ากับวิดีโอหรอกเนอะถ้าถ้าเห็นมัน
ไม่อัดวิดีโอไปแล้วก็ถ่ายรูปไปสิ
เหรอ
ใช่
ถ้าเห็นรวบท่วมมัน
นี่อันนี้ลงแล้วเนี่ย
เหรอ
ดังตีแล้วเมื่อกี้
นี่อันนี้จะนี่
นี่สูงสุดแล้วเนี่ย
สูง
นี่เนี่ยอีกนิดนึงอีกนิดนึง
อีกนิดนึงสูงสุด
เหรอ
นิดเดียว อันนี้สูงสุด
แล้วทำไมคนนั้นเขาค้างอ๋อเขาก็ค้าง
อย่าค้างดิ
เขาก็ค้างไม่เขาก็ค้างเหมือนเรานั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นมันค้างเหมือนเราไหม
ไม่ เหมือนกัน
อันเดียวกันเนาะ
นี่ขาสั่นแล้ว ไม่กล้ายืนแล้ว
กล้ายืนแล้วสูงเนี่ย
นี่แหละสูงสุดแล้ว
อันนี้สูงสุดเลยใช่ไหม
เออ
อยากจะไปดูโรงงานช็อกโกแลตก็ไม่ได้ไปเนาะ
เดี๋ยวเขาไปไหมเหรอ
เนอะเขาจะไปวันไหน
ไม่รู้อะเขาสลับงงกับเขาเหมือนกัน
อ่าเริ่มจะลงแล้ว
พรุ่งนี้ละมั้ง
เขาบอกมันปิดเลยเขาไม่ให้ไปไม่ให้เข้าเหรอ
ไม่เที่ยวไม่ไม่มันคนละที่กัน
เหรอ
โรงงานช็อกโกแลตคนละที่กัน
อ่าอันนี้สูงสุดลุงโพด
อันนี้สูงสุดแล้ว
เหรอ
อ่า สูงสุดแล้ว
โรงงานช็อกโกแลตเขาไม่มีการปิด
แต่คนเยอะก็จะไม่เข้าก็จะถ่ายรูปข้างนอกกัน
อืม
แต่ไปครั้งก่อนก็ไม่ได้เข้าข้างในนะถ่ายรูปข้างนอกเอา ที่ที่เปิดเป็นไฟอะน่ะ
อันนี้ตึกตึก
แล้วก็ไป
Uniqlo เปล่าวะ
แล้วไปกินไอติมหน่อย
อันนี้ใช่ตึก Uniqlo ป่ะที่เรามาซื้อของอ่ะ
อันนี้เขาอันนี้เขาพาเราเข้าห้องพักเลยใช่ไหมติดกันเนี่ย
ใช่ปะ
ไปไม่รู้เหมือนกัน
ฮะตึกไปอะ
เออเขาให้เราไปหาอะไรกินไหมเหรอ
อืม
ไปหากินแถวที่พักเราก็ได้
เยอะใช่ไหม
อะไรเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันที่พักเขาอะ
พา พาโคอ่ะ
นี่ไงที่นี่นี่เห็นป่ะ ที่เราเดินผ่านเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ่า
เออเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าจุดเด่นของ Sapporo มันจะมีรูปตัวเนี้ย ลุงอะไรเนี่ย
ไอไอไอไพ่อะนะ
ลุงอะไรเนี่ยเออไพ่เนี่ย
ไพ่ไพ่เนี่ย
เออเนี่ยเมื่อก่อนอ่ะ พักอยู่แถวเนี้ยก็เดินผ่านไปผ่านมาไอ้ไพ่เนี่ย
แต่ไม่เห็นอันนี้
เห็น
ไม่เห็นชิงช้า
ไม่เห็น
ไม่รู้อยู่ตรงไหน
แต่คือไม่รู้อยู่ตรงไหนเห็นตัวชิงช้าแต่
มันอยู่สูงไง
เหรอ
ไม่รู้ว่าขึ้นตรงไหนไง
อืม
โอ้ความสูงประมาณตึกเจ็ดสิบแปดชั้นเลยนะ
อืมสูงมาก
อ่า
เห็นไหม
อ่าเราเริ่มลงแล้ว
ลงเถอะ
ไม่รู้ว่า นั่งจะนั่งพับเพียบแล้วเนี่ย
ขาสั่น
ยืนถ่ายอยู่ดีๆนั่งแล้ว
<laughs> ไม่ไหวมันสูงเกินมันก็หวิวสิ
หันมาทางนี้มั่งสิเคน
อะไร เอาลุงโพดเปลี่ยนที่กัน
หัน
อืม
หันถ่ายมาทางนี้มั่ง
มันก็จะถ่ายป่ะ
อ๋อกระจกมันฝ้า
จะจะเป็นฝ้า
เออมันก็เลยไม่ชัด พาชมเมือง Sapporo นะครับ
เอ้าไอ้นี่มันอยู่นี่ไง
อะไร
อะไร
ไอ้ที่เป็นอุโมงค์ไอ้อะไรนะ ไอ้เป็นที่เดินช้อปปิ้งอ่ะไอ้ที่มีโดมลูกโค้งอ่ะ
อ๋อก็นั่นไงที่ที่ผมเดินอ่ะ
นี่ไง
ก็ตลาดอ่ะเออเออ
นี่ไง ใช่ไหม
ใช่
ใช่
เห็น
ไหน
แล้ว
เห็นเป็นไอ้เนี่ยตรงเนี้ย ใช่ป่ะ
ที่เป็นสะพานข้างบนใช่ใช่ใช่นี้แหละ
ใช่เออเนี่ย
เออ และโรงแรมอยู่ข้างๆเลยข้างๆตลาดเลยที่มารอบหลังอะรอบ
เนี่ย เนี่ย
ล่าสุดอ่ะ
เดินยาวนะลุงโพดจากมุมนู้นมุมมุมนี้เลยนะ
เออเพราะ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 ดูใน YouTube แล้วมันคุ้นคุ้นตาไง
อืม
เออ
น่ะเดินและเนี่ยรอบที่แล้วอ่ะโรงแรมอยู่ใกล้กับตลาดนี่เลย
ออกซอยนี้มาก็เลี้ยวซ้ายก็ถึงเลย
โรงแรมเอเอเออะไรนะเอเจน เอเกตอะไรสักอย่างนี่แหละ รอบที่แล้วที่เพิ่งมาเนี่ย
ลงแล้ว
แล้วของถูกมาก
ใช่
เออของโคตรถูกอ่ะ
เพราะว่าของกินของอะไรแล้วแล้วมันมีใต้ดินลงไปอีก
มี มันมีหลาย
ชั้น
ใต้ดินไม่ได้
อย่าง
ใต้ดิน
ลงไม่ได้ลง
ไม่ได้ลงไปเหรอ
เออไม่ได้ลง
โอ้ใต้ดินอีกบานเลยอะ
โอ้ยเดินข้างบนก็หอบกินแล้วลุงโพดเลย
ไอ้ทาง